หลังจากที่วันนี้เราได้เห็นการฟื้นตัวครั้งใหญ่ของตลาด cryptocurrency ล่าสุดได้มีรายงานถึงอัตราการเผาไหม้ของโทเค็น shiba inu ได้เพิ่มขึ้นถึง สองพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือการตอบสนองของ Shiba Realm หรือไม่เกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงบนโลก cryptocurrency วันนี้ผมขอแนะนำกระดานเทรด CoinEx ที่มีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่า หกร้อยห้าสิบแปด สินทรัพย์ที่ให้เพื่อนๆได้เลือกเทรดเพื่อกระจายความเสี่ยงนอกจากนี้กระดานเทรดยังรองรับการเทรดแบบ margin และ spot อีกด้วยและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ shiba inu ซึ่งเป็นเหรียญมีมที่ใหญ่เป็นอันดับสองของโลกกำลังเห็นแนวขาขึ้นอย่างต่อเนื่องของอัตราการเผาไหม้หลังจากความพ่ายแพ้ที่สั่นสะเทือนระบบนิเวศของคริปโตในวงกว้างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาอัตราการเผาไหม้ของ shiba inu ตามข้อมูลของ Shibburn นั้นได้เพิ่มขึ้นถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสองจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าโทเค็น shiba inu นั้นจะมีความสัมพันธ์โดยตรงระหว่างธนาคารที่ล้มละลายที่สร้างความปั่นป่วนในอุตสาหกรรมคริปโตในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ความน่าเชื่อมั่นในวงกว้างยังคงช่วยดึงราคาของเหรียญมีมลงแต่อย่างไรก็ตามแทนที่จะกดราคาของโทเค็นลงแต่มีการเติบโตของการทำธุรกรรมเล็กน้อยในระบบนิเวศของ shiba ซึ่งกระตุ้นราคาของการเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้นตามมูลค่าที่แชร์โดย Shibburn นั้นมีมากถึง หกร้อยสองล้านห้าแสนแปดพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ถูกเผาในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาสิ่งนี้ตอกย้ำถึงสถานะเงินฝืดของสกุลเงินดิจิตอลโดย beta ของโปรโตคอล Shiba Realm ซึ่งเป็นโปรโตคอลบล็อกเชน layer สองของ shiba inu ที่หลายคนรอคอยการเปิดตัวในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้กระตุ้นกิจกรรมการทำธุรกรรมของวาฬจำนวนมหาศาลบนเครือข่ายการเกิดขึ้นของ Shiba Realm มีความสำคัญอย่างมากต่ออัตราการเผาไหม้เนื่องจากแต่ละธุรกรรมที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่การคำนวณที่สอดคล้องกันของ shiba ที่ถูกเผาระบบนิเวศของ shiba inu มีการเชื่อมโยงกับเครือข่ายที่ซับซ้อนมาระหว่างโปรโตคอลต่างๆแต่อย่างไรก็ตาม Shiba Realm จะทำหน้าที่เป็นพื้นฐานสำหรับการนำ utility กลับมาใช้โทเค็นเหล่านี้ทั้งหมดในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยแผนการทำงานใหม่ในขณะที่เทรดเดอร์และนักลงทุนต่างๆต่างจับตาดู shiba กันอย่างใกล้ชิดและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรด CoinEx ตอนนี้มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ห้า สามเจ็ดสี่ มีศูนย์นำหน้าอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค เอ็ม เอ เจ็ด วันยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ สามสิบ วันแม้ว่าวันนี้แท่งเทียน หนึ่ง วันจะพิมพ์สีเขียวแต่ตอนนี้ทิศทางราคาของ shiba inu นั้นยังคงบ่งบอกถึงเป็นเทรนขาลงในฝั่งของทิศทางของกราฟ time frame หนึ่ง วัน ในฝั่งของโบซึ่งเป็นกระดูกของ shiba inu นั้นวันนี้ก็ยังคงถูกเทขายอย่างหนักโดยล่าสุดมีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่เก้าแปด ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้ได้ลบไป หกจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตอนนี้ล่าสุดโบสำหรับสัญญาณทางเทคนิค เอ็ม เอ เจ็ด วันได้ตัดผ่านต่ำกว่าเส้น สามสิบ วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีครับ